สวัสดีนะคะ เจอกับวินวินแฟมิลี่กันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาพาวินวินมาเที่ยวทะเล
นี่จับ จับนี่
บ้านเรามีทะเล
นี่โอ้ยจับงูน้ำ
วินวินขึ้นเรือเร็วขึ้นเรือ
เร็วขึ้นเรือ
งูน้ำงูน้ำ
ไม่เอาไม่ไม่จับไม่จับไม่จับ
มันคือไส้เดือน มันไม่ใช่ไส้มันไม่ใช่
นี่ขึ้นนี่เดี๋ยวป้าพาไปตรงโน้นกลางทะเล
แม่มาขอจับก่อนน้ำไส้เดือนนี่
อ่ะจับดูสิ จับดูสิ
เดี๋ยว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 ถามนิ่ง
มาแม่จับให้ ไส้เดือนบ้านเราตัวใหญ่มาก
นี่แม่ แม่ไปตรงนู้น
ไส้เดือน โอเค
วินขึ้นเรือเร็ว ขึ้นวิน
ฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมง ท่วมหมดเลย โชคชัยศรีท่วมหมดเลย
ขึ้นเรือ
ปีนี้เข้าบ้านด้วย เละตุ้มเป๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเจอตัวนึง
อาวิมิน
เฮ้ย
จะขึ้นเรือเล่นเปล่า
โอ้
มันคือไส้เดือนลูก
เราไม่ต้องกลัวใช่ไหม
ทะเลสาบหน้าบ้านแม่
เราเราไม่ต้องกลัว
นี่
ฮะ โอ้ย ทะเลสาบส่วนตัว
โอ้ ผมไม่คิดว่าจะกัดหัวเลือดเลยอ่ะ
พาไปดูหน้าปากซอย อืม มีซอยท่วมมันเลย นู่น โห ท่วมเยอะจริงๆ ดู ง่ายว่าเราก็มีทะเล อืม ไส้เดือนใหญ่มากอ่ะ มาเห็นปะ ไปดู ใครก็ได้ช่วยด้วยน้ำท่วม
ขึ้นเรือเร็วขึ้นเรือ
เว้นมา ไปดูเด็ก เด็กจับไส้เดือน โอ้ ไม่มีความกลัวเลย
ไม่กลัว
โอ้โห ดูสิ
ไม่ใช้ได้ตลอด
หรอ
ถ้าแม่กลัวบอกมันได้
เก่ง
เออเนี่ยดีขึ้นเยอะเลย
อืม ฮะ เดี๋ยวน้ำก็จะไหลออกมา
โอ้ยบลู
ถ่ายต่อได้ไหม จะไปวิทน้ำ
ได้อยู่
ท่า แม่ทำตัว
แม่จะจัดการให้ ก่อนให้ไปเอากระมังสีชมพู
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะแม่
วันนี้วัน
ยี่สิบสองกรกฎาคมหกหก เละตุ้มเป๊ะเลย ไปวิทน้ำก่อนนะครับ